ถ้าเป็นสำหรับตัวลิศนะก็คงเป็นเรื่องของคิวซ้อมนี่แหละที่ลิศแบบว้าวมาก <laughs> คือตัวลิศ เรียนอยู่ขอนแก่นใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีคิวซ้อมแค่เสาร์อาทิตย์ก็คือจะต้องบินจากขอนแก่นหลังจากที่ลาวเช้าเสร็จอย่างเงี้ยมาเพื่อซ้อมซ้อมเสร็จปุ๊บก็ ถึงดึกถึงดื่นแล้วก็นั่งรถตู้กลับอะไรอย่างเงี้ยฮะระยะทางใช่อุปสรรคไหมเหรอฮะจริงๆระยะทางคืออุปสรรคแต่ว่า มันคงทำอะไรเราไม่ได้เพราะว่าในเมื่อเราตั้งใจแล้วเราตั้งใจว่าเราจะไม่สนใจว่ามันจะเดินทางไกลกว่าเพื่อนหรือเราจะมีเวลาน้อยกว่าเพื่อนก็ช่างเราไม่สนใจขอแค่เวลาที่เราลงมาซ้อมปุ๊บเนี่ยเราต้องทำให้เต็มที่แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดแล้วก็จำกลับไปให้ได้มากที่สุดที่เราจะทำได้เพื่อที่ครั้งหน้าเรากลับมาซ้อมกับเพื่อนเราจะได้ไม่ต้องมาเป็นภาระคนอื่นที่แบบว่าให้คนอื่นเอ้ยเดี๋ยวต่อท่าให้ลิศก่อนเอ้ยเดี๋ยวรอลิศก่อนอะไรเงี้ยก็จะพยายาม ทำให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับ
แหม่นานๆจะเจอหมอฤทธิ์สักทีเนาะคุณผู้ชม ขอถามต่ออีกหน่อยละกันค่ะว่า เวลาที่หนุ่มๆ Seven Wonders เขามารวมตัวกันครบทีม แถมยังมีแขกรับเชิญสาวๆมาร่วมซ้อมคอนเสิร์ตด้วยเนี่ย ปฏิกิริยาของหนุ่มๆแต่ละคนเขาเป็นยังไงกันบ้างคะ
เนื่องจากว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ต Seven Wonders นะครับก็เป็นผู้ชาย7คนนะฮะแขกรับเชิญเราเนี่ยก็จะเป็น หญิงสาวสวยจากวงการต่างๆมานะฮะมินกับไอซ์เนี่ยก็ จะเวลาซ้อมแต่ละทีก็จะ หน้าชื่นตาบานนิดนึงเหมือนแบบแต่ละคนก็จากหน้าเหี่ยวๆอยู่พอเอ้าเขามาซ้อมด้วยเหรอวันนี้กระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันทีก็กลายเป็นแบบว่า ไม่ต้องกินข้าวแล้วมั้งอะไรเงี้ยซ้อมกับเขาก็สามารถอยู่ได้ทั้งวันแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ถ้าออกนอกหน้าต้องกันฮะเพราะกันนี่แบบ ตาเนี่ยแทบจะถลนออกมาแล้วคือมองแบบว่ากัน มองเบาๆมองเบาๆอย่าให้เขารู้ถ้าจะมองก็แอบแอบมองอย่าให้เขารู้ ชื่นชมเขาได้มองเขาได้แต่อย่าตาสายตาคืออย่าจ้องมากเกินไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะกลายเป็นกลัวพวกเราอะไรเงี้ย